สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวบอยแดนดินที่อีสานแล้วก็พี่หูดินที่อีสานพร้อมคุณยายไผ่เสือมาแกล้งขัดมาหอดดงแล้วครับผลครับยายไผ่ครับผม
หน่อยเคลียร์อยู่พี่
<laughs> ยายไผ่สวัสดีพี่น้องเนี่ย
จ้าสวัสดีจ้าเคลียร์เห็ดอยู่ค่ะ
ข้าจะกลมเคียงเห็ดนะพี่น้องพี่หูดินที่อีสานครับ
ครับ มาให้อีกมือหนึงครับ
เคลียร์เบิ่งเห็ดตอนพี่น้อง
ครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเดี๋ยวมาติดตามน้องกันครับพี่น้องครับว่าสิมีเห็ดก็บ่ครับผมมื้อนี้ครับ
ครับผม
โอ้ยพระท่าน
ครับมาติดตามน้องกันครับสวัสดีครับ
มาลุ้นกันครับ
นี่ดอกแดกแหกมานครับ เพิ่งเขามาครับผม งามครับ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง ครับผม ดอกนึงครับผม โอ้ดอกผมงามเลยพี่น้อง ครับผม ครับผมพี่น้องดอกนึงครับ บ่าวบอยเคลียร์ออกเมื่อกี้ครับ โอ้มันขึ้นมาแบบงามเลยพี่น้อง แบบง่ายเลยครับ ครับผม ครับ หนึ่งดอกใต้ใบตองครับผม โอ้แบบ แบบแข็งเลยครับ ครับ เพิ่งออกครับนี่ดอกนึงครับผม เปิดเอาครับใต้ใบตองครับ มาเด้อครับผมพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบอบอยเดินดินอีสานครับ ทุกหม่องทุกบอลครับ เข้ามารับชมคลิป วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านห้อมแบบนี้แล้วก็กันถืออกถือใจนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวบอยนี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องอีกดอกนึงครับ ครับ ครับผมพี่น้อง อีกดอกครับผม บ่าวบอยเคลียร์แตกแล้วครับ
ไพ่เด้อ
โอ้มาแล้วครับผมพี่น้องครับ
คุณยายไพ่ เฮ็ดอิหยังอยู่
คุณใจไพ่กันมาครับผมวันนี้ นะครับ
อุ้ยดาวเดียวมาพอกันก็ดีครับ
นี่ดอกนึงครับพี่น้อง
พี่น้อง
นะครับ
มาเก็บอยู่หันสลายดอกอยู่
โอ้มันสิเกิดไปหมดแล้วแม่
นี่นี่ยางเขามานี่นี่นี่ตรงนี้ยายไพ่นี่
เออ
นี่
เอาอยู่หันหลายเติบอยู่
เก็บเก็บคุณยายไพ่พุ่นน่ะพี่น้องพี่น้องมึงเกิดเต็มหน้าบ่าวบอยเลยครับแต่ว่าเป็นกระบาลล่ะครับพี่น้องครับ นะพี่น้องพี่พี่
สวัสดีจ้า
ทักทายพี่น้องเนี่ยเพิ่นถามหา
จ้าสวัสดีจ้ามาได้มาเก็บเห็ดพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดครับ
เห็ดมันบานแล้วล่ะ
เก่งเห็นกันครับพี่น้องครับ
อืม เห็ดเห็ด
เห็นเบ้าบอยนี่ ครับ
ใช่แล้วบ่
ครับ นะครับผม ไม่ไผ่คันครับ แน่เถอะ
โอ้ย
มันก็ที่ไปเอาให้
ไม่ใช่อันนี้
อ้าคุณยายไผ่สมัยเห็ดลาย
เอ้ยมาพอ เบ้าดินมาพอนะครับ
พี่น้อง
เอิ่นเบ้าบอยครับคุณยายไพ่มาเก็บน้ำกันครับพี่น้อง
เห็ดงามเลยครับ
นะครับ เอิ่นพี่น้องเอิ่น เอฟ ซี มาเก็บน้ำกัน
มามามาครับผม
มามาครับ
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดงามเธอได้ปุ่นน่ะ
เออคุณยายไผ่ได้สีได้เต็มตาเหรอ
โอ้ยบักยางกับกวดน้ำกับใบตอง
พี่น้องครับ
ครับ คุณยายไผ่ ครับผมดอกนึงครับ โอ้ดอกนี้สวยเลยพี่น้อง
โอ้ยเหยียบตีนฉันบอกน่ะ
ครับผม ครับผมพี่น้องครับ
เก็บมัน
ครับต้นหน้าข่อย
มาเกิดที่ว่า ว่าเฮ็ดอีหยังนี่
ครับ
นี่บาบอย
ฮะ
ทางอยู่นี่ก็มางามแท้ คิดบ่หน่อยนะ
ครับผม นี่กอครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องครับ เก็บเห็ดน้ำกันครับผม
ยายไผ่ไปใส่ล่ะ
ครับผมพี่น้อง
จ้าจ้า เออเออหัวก็เกี่ยวเฮ็ดกอกลุ่มนึงอยู่นี่
ครับ
อยู่ฟังโลก
พี่น้อง
จ้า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 
เก็บหลายเลยพี่น้อง
อ่าเก็บเก็บอย่าเพิ่งเมีย
ครับ
เอออ้าวอ้าว
ครับผม
เออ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  เอามันมันอาจารย์ไก่
ครับ โอ้หมูนี่พี่น้องคนบ่เขาดอนนี่ครับ
นี่ครับ
คนบ่เขาคนบ่เขาครับผมพี่น้อง
ครับ
นะครับผม
เพิ่นว่าพ่อดอกขอเท้าเอาให้เพิ่นแน่เพิ่นจะเอาไปปลูก โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งครับ คนบ่เข้ามาครับนี่เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เอ้ยมันจะโดนโดนเหมือนมันไงเอ้ย
โอ้เราเราก็เก็บคือกันนั่นล่ะ เก็บน้ำกันนี่ล่ะ มามาครับผมพี่น้องมาเด้อ ครับพี่น้องครับ พี่น้อง คุณยายไพ่เก็บเห็ดครับ
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs>
เป็นเห็ดขาวเห็ดแดง
มื้อนี้ เมื่อวานนี้บ่าวบอยกับพี่หัวดินเพิ่นมาไอ้มาเก็บเห็ดได้คนละกะตามื้อนี้คุณยายไพ่เพิ่นไปเห็นนะครับเพิ่นก็เลย
เออเลยมานำเพิ่น
เลยว่ามื้ออื่นไปน้ำแน่ว่าซั่นครับ
ธุระก็เลยบ่ไปซ้ำ
<laughs>
<laughs> มื้อนี้ธุระบ่ไปซ้ำมาเก็บเห็ดพี่น้อง
เก็บเห็ดครับคุณคุณยาย
นี่แต่เห็ดเท้านี่เด้
ได้ นะครับได้อยู่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับ
จ้าไปเบิ่งนำกันอีกค่ะ
พี่น้องครับ เห็ดทานครับผมเห็ดทาน ครับ โอ้ย วัดใหม่อยู่พี่น้อง นี่เห็นดอกง่ายครับผมพี่น้องเห็ดทานครับ ครับ ดอกง่ายๆงามๆครับ ครับดอกนึงครับ โอ้ดอกขึ้นไม้งามๆเลยพี่น้องคนนะ นะครับแบบงามเลยพี่น้องผม ครับดอกนึงครับ อู้สองดอกสองดอก ทานครับผมทาน นะพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ เก็บเห็ดก่อนน้ำกันครับพี่น้อง ครับ ครับสองดอกนึงปลาบอยเคี่ยวออกครับ ดอกงามเลยพี่น้อง เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งนี่ครับ ดอกงามงามครับ ตุ่มเลยครับผม นะครับพี่น้อง นี่ครับดอกนึง โอ้ยสองดอกครับ สองดอก ครับผม ครับ คนมาออกครับผมพี่น้องมาเด้อครับผมพี่น้องครับ พี่น้อง นะครับ พี่น้องดอกนึงครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง ดอกนึงครับ เห็นอยู่
บ่าวดินบ่าวบอยเห็นอยู่แต่ข่อยยังบ่ทัน
โอ้พี่น้อง
ย่างมาหาเราอยู่
เห็นงามเลยครับ ครับ
เห็น
ครับผมพี่น้องดอกนึงครับ
เขาก็ได้ฟังดอกนี่เหรอ
โอ้ดอกแบบงามเลยพี่น้อง มาครับผมพี่น้อง เป็นน้ำบาบอยครับ มันกุญยายไผ่
เห็นดอก
เสือมากระแรงขาดกะมาครับ มัน
มากมันก็สวย
นะครับผม
ฝน
ครับพี่น้องอีกดอกนึงครับ ดอกงามครับผม
ดอกสวยๆเลย
ครับ ครับดอกนึงครับ พี่น้องเห็ดทานอีกครับโอ้ดอกแบบงามเลยดอกนมๆเลยพี่น้อง ปื๊ดขาเห็ดทาน ขาบักใหญ่ยังพี่น้องเลย นะครับ เอาอีกอีกดอกนึงครับ โอ้ ดอกนมๆเลยครับผมพี่น้อง เป็นหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ครับ พอหยุดบาบอยแสะขาออกครับเมื่อกี้ ครับดอกนึงครับ ของงามครับผม นี่โอ้ยมือไปบาย หักใจพี่น้อง นะครับ ดอกนึงครับ โอ้ ทานผมออกครับผมพี่น้อง หนึ่งแซ่บครับกินกับแก้วสมๆครับแก้วมากระดันกระแซ่บครับผมพี่น้องนี่ครับ ครับผมพี่น้องครับนางเหล่ใหญ่ครับ นางเหล่ใหญ่พี่น้อง นะครับ อืมครับผมอีกดอกนึงครับเห็นนางเหล่ครับ เห็นนางเหล่ไง เห็ดนางแหล่ ครับผมพี่น้อง ก่อเห็ดก่อครับ เอ็นสามที่เอ็น อันอันนี้อยู่ข้างใครอ่ะ
เก็บเลย ไปปล่อยทายเอา
ครับผม
มีเฮ็ดยังอีก
บ่าวบอยตาซื่อ ครับผม ครับยังอีกสองดอกนึงครับ งามเลยพี่น้อง บานแต่ก็แข็งจิ๊ก นี่ครับผม นะครับ นี่ ครับ
นี่ดอกนั่นมันนมอยู่
เก็บให้แม่ป้าดแม่คืองามใช่ไหมหมูหนึ่งเลย
อืมอืม
คุณยายไฟ
นี่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งน้ำกันนี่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 
หมานคักหมานคักหมานคัก
เออมาเบิ่งน้ำกันเฮ็ดกอย่าง
ปืดพี่น้อง
กอย่างตัว
แบบงามแบบงามเลยครับ เก็บแม่เก็บเก็บเร็วเร็วเร็ว คนมาแล้วคนมาแล้วคนมาแล้ว
เร็วจังได้ มันหลายๆบ่
คนมาแล้วคนมาแล้ว
อ้าวบ่ไหวหรอกมาก็มามาเก็บเอา
<laughs> คนดีพ่อไอ้อ้ายนั่นตอนหน้านะไอ้ นั่นนั่นนั่น นี่จะดอกงามๆครับผมพี่น้องครับ ปืดงามครับ
อืมดอกนี้เพิ่นเฒ่าให้เพิ่นเกิดจ้ะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเบิ้งน้องกันอีกครับ
อืม นี่
พี่น้องเห็ดนางเหล่ครับ เห็ดนางเล่เห็ดนางเล่ครับพี่น้อง งามครับ นี่พี่น้อง โอ้ดอกนี้พี่น้อง ครับ พี่น้องดอกตุ้มครับ กินกันครับพี่น้องครับ ครับผม ครับผมพี่น้องเอ้ยขาบักไงนึงพี่น้องเอ้ย ปาด นะครับ ตาสะอ่อนแต่พี่น้องเห็ดผึ่งโขมดงครับนี่ โอ้ย นะครับขับบังขาครับผมพี่น้อง นี่ตันตันเลย ไปเบิ่งกันนี้ครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องดอกนึงครับ งามครับผม ครับผมพี่น้องอีกดอกนึงครับ โอ้ดอกนี้ก็งามอยู่ครับผม ครับ ดอกแบบงามเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ก่อยาง ก่อยางครับ งามครับ ครับผม ครับ แข็งเลยครับโอ้ดอกบางแง่นึงพี่น้องเห็ดก่อย่าง นะครับผม โอ้ แบบงามเลยพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งครับพี่น้อง ข้าวแป้ง ครับผมพี่น้องเห็ดไข่เขียวครับเห็ดไข่โพ่นโอ้ยบ่เป็นเห็ดไข่เขียวนี่ครับผมพี่น้อง เห็ดไข่โพ่น นะครับผม เห็ดไข่โพ่นดอกงามๆเลยครับนี่ เชิบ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  นี่ นะครับเห็ดไข่โพ่นที่หนึ่งครับผมพี่น้องหอมหอมครับกินผักแห้งเลยพี่น้อง ดอกนึงครับ ตุ่มตุ่ม ที่ออกเมื่อแล้วครับผมเก็บออกเมื่อไปน้ำครับ ครับผม หลังจากไป หาเห็ดออกมาแล้วครับผมพี่น้องครับก็สิพากันออกเมื่อแล้วครับคุณยายไพ่เสียมากเลยค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ถามหา
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมครับ
ถามหาก็ให้ขอบคุณได้หลายเด้อที่กินหอดที่ถึงยายไผ่ <laughs>
<laughs> ครับมื้อนี้กับผลงานกับ ขนาดมาสวยครับมื้อนี้มื้อนี้ยอมรับอยู่ครับ
ได้
ผมว่ามาสวยครับ แต่ว่ากะโศกหมานอยู่ครับ ผมพี่น้อง
จ้าได้หลายอยู่
โศกหมาน นี่กระตายายไพ่ครับผมพี่น้องยายไพ่โซ่เนี่ยกระตา
อ้าวนี่กระตายายไผ่เด้อ
โอ้
<laughs> อันนี้กระตาบาบอยครับ
อ่าตาบอยฝุ่นเอาของเบา
นี่
ได้คนละเต็มตา
อืม
นี่กระตาบีห้อยดินครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ้าบอยกับเสียไว้สมิสกอนเดอร์ครับผมพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ ฝากความหักความแห้งไว้น้ำพีน้ำหนองนี่เด้อครับซอยเบิงซอยแย่งลูกหลานบ้านเฮาชาวอีสานบ้านเฮาน้ำกันนี่เด้อครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยขอบคุณพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดต่างแดนก็ดีครับผมพี่น้องที่สู่เวียกสู่งานครับเป็นกำลังใจให้มือสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ถ้าเกิดว่ามักอ่าเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้ครับพี่น้องบ้านเฮาชาวอีสาน
อืม ก็ติดตามชมนี่เด้อค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์
จ้า
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับให้กำลังใจ อ่าบ่าวบอยนี่เด้อครับ มื้อนี้กะบ่าวบอยพี่หัวดินที่อีสานแล้วก็คุณยายไพ่กะสิเอาไว้สำนีสก่อนนะครับผมพี่น้อง
ครับ
จ้าสรุปกันซะก่อนเที่ยวหน้าจังว่ากันใหม่จ้าพี่น้อง
พบพอกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับผม ครับขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งสวัสดีคร
สวัสดีจ้า บ๊ายบา
สวัสัดีคร
บ
ย
ับ
จุ๊บจุ๊บ <laughs> ระวังอันมีด